ตอนนี้แคนดี้ก็ทำผมให้พี่ปีเตอร์เป็นทรงเปียทรงนี้ใช่ไหมครับ นี่ เดี๋ยวแคนดี้จะมวยขึ้นข้างบน เพื่อเกล้าผมขึ้น ให้มีเปียอยู่บนหัวแบบนี้ จะได้ดูเลอค่ามากขึ้นแบบสไตล์แบบพร้อมที่จะใส่มงกุฎนะคะ แค่นี้เองไม่ยากนะคะ อันนี้ผมสำหรับเตรียมให้ปีเตอร์รับมง <laughs> นี่ในกรณีที่แบบเราไปอยู่ที่อื่นไปแสดงไปงานนู้นงานนี้นะ เราทำเองได้ไม่ยากนะคะ ก็แค่เปียผมมัดจุกก่อนแล้วก็เปียพอเปียเสร็จก็ ม้วนม้วนเข้าไปแค่นี้เองนะคะ แค่นี้ก็อยู่แล้ว อย่างนี้นะคะ พี่ปีเตอร์ก็จะได้ผมสำหรับเตรียมสวมมงกุฎเจ้าหญิง เจ้าชายแบบหนังจีนก็ทำแบบนี้ใช่ไหมพี่ปีเตอร์
แม่น
แบบฮ่องเต้อะไรเงี้ยเขาก็จะทำแบบนี้เหมือนกันนะ
ครับ
ฟูไหม ฟูไหมครับ
ให้
มาตามหาของปังกันที่เซ็นทรัลภูเก็ตฟลอเรสตานะคะ คือรายล้อมฉันนี่คือแบบ
ติดกิ๊บเยอะๆหน่อยเพราะว่าผมพี่ปีเตอร์มีน้ำหนักไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหลุด มันก็จะเอียงออก
ที่นี่คือใหญ่มากนี่คือแค่ส่วนหนึ่งนะเพื่อนๆงานนี้กระเป๋าฉันจะรอดไหม
ไหน ดูสิ สวยยัง สวยยังครับ
ช่วยละ
สวยแล้วครับนี่เห็นไหมเดี๋ยวพี่แคนดี้จะจับกล้องให้ดูนะ
เดี๋ยวจะพารีวิวห้องนะครับจองห้อง
นี่ พอเอาเปียแทนที่เราจะมวยผมแล้วก็
ความปังที่ฉันว่าปังมากเลยนะครับคือนี่
ขึ้นธรรมดาใช่ไหมเราเปียก่อนแล้วเราค่อย
พูนะฮะ
มวยขึ้นไป
แช่น้ำ
อย่างนี้
ชิล
จะดูสวยกว่านะ ดูมี layer มากกว่า เวลาแต่งชุดเข้าไปก็จะดู high society do you love it
อืมย้ำ
นะท่านออกน้อย <laughs> Thank you mommy
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการช้างว่าไป
<laughs> Bye
EP นี้นะครับช้างก็หนีร้อนนะจากกรุง
กดให้หน่อย